ประจำปี 2563 ณ บัดนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูบูมนักศึกษาราชภัฏสุรินทร์นะคะ
ครับขอเชิญปี 2 ปี 3 ทั้งหมดเลยนะครับ ลงไปบูมเลยนะครับ แสดงความเป็นพลังนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ขอเชิญนะครับ ปี 2 ปี 3 ทุกคนนะครับ ลงไปเลยนะครับ เราต้องบูมรับน้องด้วยนะครับ เพื่อนะครับที่จะให้นะครับน้องๆนะครับ เห็นพลังนะครับของพี่ๆชั้นปีที่2นะครับชั้นปีที่3นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปี2นะครับก็รักพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับ ขอให้ปี2นะครับ และปี3นะครับร่วมรับน้องนะครับ ขอเสียงปรบมือให้นักศึกษาชั้นปีที่3มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้ว น้องๆปี1ต้อนรับพี่ชั้นปีที่2หน่อยแล้ว ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับ ปี2ปี3ครับขอเชิญด้านล่างเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆรายการแล้วนะคะ ที่จะมีการบูม
ครับขอเชิญผู้นำนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
ของน้องๆมหาวิทยาลัยนะคะ ชั้นปีที่1 ปีที่ 2นะคะแล้วก็
ครับทุกแห่งเลยนะครับขอเรียนเชิญครับผม
จะมีน้องๆพี่ปี3มาร่วมบูมด้วยในครั้งนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สนามศิลรงค์นะคะนี่ก็จะเป็นการจัดสนามกีฬาแสดงช้างที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้ม ของบ้านนะคะ ยังอยู่ยังไม่ได้รื้อนะคะ ตอนนี้ก็รอพี่ๆลงจากอัฒจันทร์ก่อนนะคะ ทุกชั้นปีนะคะนี่พี่ปี3ก็มาร่วมด้วยนะคะ ในปีนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูบูมราชภัฏสุรินทร์กันเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังลงจากอัฒจันทร์กันนะคะ ตอนนี้ มาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอบูมกันนะคะ
นะครับตอนนี้นะครับแถวเป็นวงกลม วงเดียวนะครับวงเดียว
เราจะแถวเป็นวงเดียวเนาะ
นะครับเป็นวงใหญ่ๆเลยนะครับจะได้แสดงถึง พลังนะครับของเรานักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ
น้องๆเกี่ยวแขนรอเลยนะครับน้องๆนักศึกษาทุกคนเกี่ยวแขนรอเลยนะครับภาพ
นี่ค่ะ
นะครับ
ประวัติศาสตร์นะครับ
เราขึ้นมาบนอัฒจันทร์เลยแหละ
นายกองค์การนะครับแล้วก็ผู้นำนักศึกษาทุกคนนะครับสั่งเลยนะครับ
นะครับถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับประสานมือนะครับประสานมือในลักษณะของการบูมนะครับคือ มือขวานะครับไขว้กับมือซ้ายนะครับ ตอนนี้นะครับใครยังไม่มีที่ยืนในวงครับ
<laughs> รอค่ะรอเดี๋ยวรอรุ่นพี่ลงแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือ ท่าบูมไงพี่บอกให้จับมือก่อนอ๋อไม่เป็นไร
<laughs> ยังไม่ได้กอดคอกันนะคะแป๊บหนึ่ง
ทั้งหมดจัดแถว
เดี๋ยวนะคะก็บรรยากาศวันนี้จะคึกคักกันหน่อยนะคะวันนี้ก็เป็นการมอบตราลัญจกรนะคะให้กับน้องนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะคะก็
นะครับเรียบร้อยหรือยังครับฝั่งทางทิศ
เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เปิดเทอมตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมแล้วนะคะนี่ก็เปิดเทอม2แล้วนะคะวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะอันนี้ก็เราได้เปิดเทอมแล้ว อันนี้ก็จะเข้าสู่สัปดาห์ที่2กันนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆหาที่ยืนกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีนายกองค์การจาก
ทั้งหมดจัดแถว
ศรีสะเกษอุบลนะคะบุรีรัมย์นะคะมาร่วม
จัดแถว จัดแถวจัดแถวจัดแถว
งานในครั้งนี้นะคะ
บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม
กำลังจะพร้อมนะคะ
อันนี้ซ้อม นะครับ นิ่ง
นี่ค่ะเราล้อมกันทั้งสนามกีฬานะ
อ่ะทั้งหมดนิ่ง
ไม่ใช่สนามกีฬาราชภัฏนะคะ
นะครับที่จะสั่งจัดแถวนะครับให้พวกเรานะครับ
สนามกีฬาศรีนรงค์ค่ะ อันนี้
กอดกับเพื่อนนะครับโดยใช้มือขวานะครับโอบบนไหล่เพื่อนมือซ้ายจับเอวเพื่อนนะครับทราบ ทราบ
ค่ะ
อ่ะนักศึกษาทั้งหมดจัดแถว นิ่งเสียงดังทั้งหมดจัดแถว เอาเสียงเหมือนคลื่นทะเล มากๆนะครับ
<laughs>
ครั้งแรกกับที่พวกเราซ้อมด้วยกันนะครับวันนี้ เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ
ค่ะ
จะซ้อมก่อนนะครับ ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง
นะครับ
นี่ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราบูมมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะร่วมกันร้องเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์อีกรอบหนึ่งนะครับโดยในระหว่างที่เราร้องเพลงนะครับทางท่านนายกองค์การบริหารศึกษาประธานสภานายกสโมสรทั้ง6คณะนะครับจะวิ่งนะครับแล้วนำธงของแต่ละคณะนะครับให้
อันนี้ค่ะ
เราได้สัมผัสนะครับผม นะครับเราซ้อมก่อนนะครับรอบแรก
อ่ะ
อันนี้รอบซ้อมก่อนนะคะรอแถวแป๊บหนึ่ง
บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม
อันนี้ซ้อมนะคะซ้อม
นิ่งแสดงว่าคนละสำนักนะครับมีคนทั้งกอดเอวเพื่อนบางคนก็หันหลังนะครับ
นี่ค่ะ หนาม อันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะคะ เราจะปิดท้ายด้วยการบูม เดี๋ยวรอความพร้อมแป๊บนึงนะคะ
ตามที่กับสำนัก ที่เขียนฮ่องเต้นะครับก็ ถ้าสั่งพร้อมครั้งแรกให้เราโอบเพื่อนเลยนะครับ โอบเพื่อนครั้งที่สองก็คือก้มหัวลงนะครับโอเคทราบ นี่ บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม บูมมหาวิทยาลัย3 4 วิ่ง
ค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองครับ
อันนี้ซ้อมค่ะอันนี้ซ้อม
ผู้นำโอเคไหมครับ ไม่โอเคนะครับ
ยัง
ฟังคำสั่งใหม่นะครับ
ก็มีอันดามัน
อันนี้ซ้อมก่อนนะคะ
นะครับ โอเค พร้อมๆนะลูกพร้อมๆนะครับทราบ เสียงดังๆทราบ สู้ไม่สู้
สู้
โอเคนะครับบูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม
อ้าว
บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม พร้อมนะครับเอาอีกรอบนะครับนี่ นะครับ เอาใหม่บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัยพร้อม บูมมหาวิทยาลัยบูมมหาวิทยาลัย3 4 วิ่ง
ตบมือ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราครับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับต่อไปเราจะร่วมร้องเพลง มาร์ชมหาวิทยาลัยนะครับ